ไม่ใช่ดิฉันละค่ะหนึ่งคนเพราะว่าดิฉันจะเอารางวัล <laughs> วันนี้นะคะมีการประกวดชุดนะคะ ใครแต่งตัวดี ใครแต่งตัวเด่นโดนใจกรรมการ ซึ่งกรรมการคือใครคะพี่เอ๋ยคะ
ขณะนี้อยู่สี่แยก
พี่แจ๊คณัฐวุฒิของเรานั่นเอง
อโศกนะครับ
จังหวะนี้รีบไปล็อบบี้ด้านหลังได้นะคะ
อยู่บนเวทีใหญ่
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าแต่งตัวถูกใจโดนใจนะคะ
นะครับ
รับรางวัลได้เลยวันนี้เลย
ท่านจะได้
ดังนั้นจังหวะนี้วันนี้นะคะ กิจกรรมของเรามีทั้งมุมมองเรื่องการเมืองและอย่างที่บอกเป็นเหมือนปาร์ตี้ reunion จริงๆ
ชม การปราศัยของคุณณัฐวุฒิ
มีสีส่งสีสันดนตรีชุดแฟนซีต่างๆก็มีนะ
กับ
และแน่นอนว่ามีการปราศรัยด้วยเช่นกันค่ะแรปเปอร์ฮะ
บก. ลายจุด นะครับ
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่เราได้เกริ่นไปแล้วเนาะว่าเขาเป็นน้องนักเรียนชั้นม.5 ที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะคะ เนื่องจากเขาเป็นน้องนักเรียนเนาะเขาก็จะพูดถึงเรื่องความล้มเหลวในระบบการศึกษาครับคุณพี่
ใช่แล้วค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องชายของเราคนนี้ค่ะน้องปูนจากทะลุฟ้า
ทะลุฟ้า
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกทีหนึ่งค่ะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ ในวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นการศึกษา ที่รัฐบาลเผด็จการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พยายามจะยัดเยียดให้กับเด็กรุ่นใหม่ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราเจอมาในหลักสูตรการศึกษา หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ กับประโยคที่ว่า เด็กรุ่นใหม่คืออนาคตของชาติ สำหรับประโยคนี้มันก็จริงนะครับ ว่าเด็กอย่างผม เด็กรุ่นใหม่ทุกคนคืออนาคตของชาติ ที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญได้ แต่ดูสิครับ ว่าสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่อย่างผมต้องเจอคืออะไรบ้าง หลักสูตรเกี่ยวกับค่านิยม 12 ประการ วิชาหน้าที่พลเมืองที่ปลูกฝังเกี่ยวกับการรัฐประหารของประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีแต่ประวัติศาสตร์ของทหารในการยึดอำนาจ แบบนี้สมควรแล้วเหรอครับ กับการที่จะให้เด็กรุ่นใหม่ได้เรียน ผมอยากจะให้กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ปลูกฝังรากฐานประชาธิปไตยในประเทศนี้ให้แน่นหนา ให้เด็กทุกคนตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพ ให้ทุกคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา ผมไม่ต้องการ ให้เด็กรุ่นใหม่อย่างผมไปสอบนายร้อยจปรเสร็จแล้วออกลากรถถังมาทำรัฐประหารแบบประยุทธ์จันทร์โอชา เราไม่ต้องการเห็นอะไรแบบนี้ครับ เราอยากจะเห็นว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เคารพการเลือกตั้ง กาบัตรในคูหา โดยมีรัฐธรรมนูญรับรอง ว่านี่คือสิทธิเสรีภาพของประชาชน ไม่ใช่สักแต่คิดว่ากูจะไปสอบนายร้อยจปรเสร็จแล้วเรียนทหารลากรถถังออกมาทำรัฐประหารยึดอำนาจประชาชน ไม่เอาหลักสูตรกบฏครับพ่อแม่พี่น้อง เราต้องการ ให้ประเทศของเรา เป็นประชาธิปไตย เราต้องการ ให้ประเทศของเราก้าวหน้าและขับเคลื่อนได้คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริงและมีแนวคิดใหม่ๆเราไม่ต้องการหลักสูตรเก่าๆที่ออกแบบโดยคนเก่าๆแล้วมานำคนรุ่นใหม่เพื่อให้มีชีวิตแบบเก่าๆแบบนี้ไม่ต้องการไม่งั้นประเทศไทยจะกลับไปสู่วันเก่าๆและไม่สามารถเดินหน้าสู่วันใหม่ๆได้ คนเก่าๆควรจะอยู่ในสถานที่เก่าๆไม่ใช่อยู่ในสภาแล้วออกกฎหมาย มาเพื่อเรียกร้องหรือว่ากดขี่ประชาชน อย่าว่าแต่พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่โดนกดขี่นะครับ นักเรียนนิสิตนักศึกษาอย่างผมที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย ออกมาขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็โดนกดขี่เหมือนกัน ผมโดนหมดครับ ผมโดนหมดนะครับ ตั้งแต่หมายเรียก หมายจับ และคาดว่าตอนนี้น่าจะโดนหมายหัวจากรัฐบาลชุดนี้แล้วด้วย สิ่งเหล่านี้นะครับ คนไทยเก่าๆเขาจะเรียกว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆประชาธิปไตยที่โดนคนมีอำนาจกดขี่ ประชาธิปไตยที่มีข้าราชการคอยรับใช้นายกแล้วกดหัวประชาชน แต่อยากจะเรียนบอกนะครับว่าผมไม่ต้องการประชาธิปไตยเก่าๆผมต้องการประชาธิปไตยแบบใหม่โดยยึดหลักสากล คืนอำนาจให้ประชาชนซะ เลิกกดขี่นักเรียนนักศึกษาที่ออกมาขับไล่ท่านได้แล้ว ถ้าท่านอยากจะเห็นประเทศดีนะครับประยุทธ์จันทร์โอชา ง่ายๆเลยครับ ลาออกไปสักตอนนี้ยังทัน ง่ายๆนะครับ แก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วให้ผู้แทนมาจากการเลือกตั้ง ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้หลายหลายท่านก็คงจะทราบผลล่วงหน้าแล้วว่าสุดท้ายมันจะออกมายังไง แต่ก็อยากจะบอกนะครับ ว่าสุดท้ายแล้ว ยังไงเราก็จะต้องเดินหน้าขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ดีไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง ไม่ใช่แค่สวนะครับ ที่จะมีสิทธิ์ ปิดสวิตช์แล้วมาประเทศไทยก้าวหน้าได้ พรรคฝ่ายค้าน พรรคฝ่ายร่วมรัฐบาล ก็มีสิทธิ์จะพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญได้ เพียงแค่ท่านยกมือโหวตไม่ไว้วางใจให้ประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในอำนาจ แค่นี้เองครับง่ายๆและประเทศไทยจะเจริญงดงามเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์โดยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ผมอยากจะบอกว่า ผมอยากให้ท่านตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพ ในการออกมาชุมนุมทางการเมืองของพวกเราทุกคน ว่านี่คือการชุมนุมสันติปราศจากอาวุธ ดังนั้นนะครับ ไม่ต้องไปกลัวอำนาจอะไรทั้งสิ้น ขอให้ยืนได้ด้วยลำแข้งลำขาของตัวเอง เพราะถ้าเราไม่ได้นอน เราไม่ได้ให้มันกดขี่ ดังนั้นจะไม่มีใครสามารถมาเหยียบบ่าเราได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ปล่อยให้ประเทศนี้ขับเคลื่อนโดยประชาชน คนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่าที่รักประชาธิปไตย เราจะนำพาชาติไทยกลับไปสู่ความเจริญงดงามอย่างที่เคยเป็น เราจะเดินหน้าขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเข้มข้นแน่นอน โดยมีคนรุ่นใหม่อย่างผมและคนเสื้อแดงรุ่นเก่าที่จะจับมือกันไปสู่ประชาธิปไตย เราจะไม่ถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียวเพราะนี่คือการต่อสู้และเราก็จะสู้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 จนกว่าประเทศไทยจะได้ประชาธิปไตย ในวันนี้เราเดินหน้าก้าวมากว่าคนที่เคยก้าวมาแล้วครับ และเราเชื่อว่าชัยชนะจะเป็นของประชาชนอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนหนักแน่นในการขับไล่ ท้อได้แต่อย่าถอย เชื่อมั่นศรัทธา เชื่อมั่นในขบวนการศรัทธาในประชาชน และขอให้ทุกท่านยึดหลักประชาธิปไตยโดยมีหลักสันติวิธี ขอพูดให้จบก่อนนะครับส่วนเงินสนับสนุนไว้ที่หลังไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดตอนเอา ในการขับไล่ครั้งนี้ เราได้เห็นคนรุ่นใหม่ต่างๆออกมาเรียกร้อง โดยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี เพราะเราก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเด็กไทยนั้นไม่ใช่เด็กที่ชังชาติแต่เด็กไทยนั้นเป็นเด็กที่ชังผู้มีอำนาจและชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชา เราก็สามารถพูดได้เต็มปากอีกแล้วครับ ว่าสุดท้ายแล้ว คนรุ่นใหม่เนี่ยแหละครับจะคือคนที่ขับเคลื่อนประเทศได้ ขอให้พี่น้องตระหนักไว้เถิดครับ ว่าสิ่งต่างๆของประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่มีอะไรดีเลย การเรียนออนไลน์จัดได้นักเรียนเรียนอยู่บ้าน แบบนี้ดูนายกทำนะครับว่านายกทำยังไง นายกบอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินเด็กคนละ 2,000 บาท แล้วให้เด็กเนี่ยไปบริหารเอาเอง ว่าจัดการยังไง แต่ผมอยากจะเรียนบอกนะครับ ว่าไอ้เงิน 2,000 บาทเนี่ย ท่านเก็บไว้ใช้เถอะครับ ท่านเก็บไว้ใช้ แล้วท่านก็ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ประเทศไทย ท่านออกไปไหนก็ได้สักแป๊บหนึ่งแล้วลองให้คนใหม่ๆมาบริหารประเทศดู ว่ามันจะดีอย่างที่ท่านบริหารหรือเปล่า เงินเดือนประจำตำแหน่ง3 เดือนเก็บไว้ใช้เถอะครับประยุทธ์ อยู่บ้านนั่งพักผ่อนเงียบๆไม่ต้องมาทำงาน ให้เขาหานายกที่มีประสิทธิภาพมาบริหารวัคซีนแล้วก็ดูครับว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าท่านรักซีโนแวคก็เก็บไว้ฉีดเองไม่ต้องเอามาให้ประชาชนฉีด ประเทศอื่นเขาจัดสรรวัคซีนให้นักเรียนนักศึกษาเพื่อที่จะได้กลับเข้าไปเรียนในระบบ แต่ประยุทธ์จันทร์โอชาคิดได้อย่างเดียวครับแจกเงินแจกเงินและแจกเงิน นี่ดีนะครับ ว่าประยุทธ์จันทร์โอชาแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดด้วยการเยียวยาประชาชนเป็นเงินสด ไม่ใช่ย้ายต้นปาล์มไปมาเหมือนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นี่ดีนะครับ ว่าประยุทธ์จันทร์โอชายังรู้ว่าปัญหามันคืออะไร แต่ขอให้พ่อแม่พี่น้องรู้ไปเถอะครับ ว่าสุดท้ายแล้วการแจกเงินให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็คือหนี้สินของพ่อแม่พี่น้องในอนาคต รัฐบาลชุดหน้าก็ต้องมาตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ประยุทธ์ ดังนั้นอยากจะบอกนะครับ ว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการตอนนี้ไม่ใช่เงินสดแต่ต้องการประชาธิปไตยและวัคซีนที่มีคุณภาพของพ่อแม่พี่น้อง และอย่าลืมนะครับ ว่าการที่ผมมาชุมนุมแบบนี้ผมมาชุมนุมโดยหลักสันติปราศจากอาวุธไม่ผิดเงื่อนไขศาลแน่นอนศาลให้ติดกำไร EM ผมก็ติดศาลให้ไปตามนัดผมก็ไปดังนั้นจะต้องไม่มีใครโดนหมายเรียกหมายจับและหมายหัวเพียงเพราะออกมาแสดงความคิดทางการเมืองครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับปูนจากทะลุฟ้าค่ะ
บ.5 แต่ฝีปากเผ็ดร้อนนะคะเดือดทะลุจุดศูนย์กันไปเลยวันนี้แดดร่มลมตกแต่อุณหภูมิที่สูงขึ้นเพราะว่าน้องปูนเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะและจังหวะต่อไปนี้นะคะเราขออนุญาตต่อเนื่องกันไปที่ผู้ปราศัยท่านถัดไปเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นนะคะผู้ปราศัยท่านนี้นะคะมากับเต็นท์ในหน่วยงานของเขาด้วยค่ะ ขายของให้เขาหน่อยค่ะดร.คะ
ค่ะหน่วยงานของเขานะคะเราก็รู้จักกันดีนะคะเพราะว่าอยู่เคียงข้างการชุมนุมเพื่อประชาธิปไตยมาตลอดแล้วก็มีผลงานคือการเข้าชื่อนะคะเพื่อนำเสนอการร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะคะ วันนี้นะคะมีซุ้มจากไอลอมาด้วย อยู่ไหนคะซุ้มไอลออยู่ทางนั้นนะคะอยู่ทางด้านหลังเราจะเห็นเสื้อนะคะสีเขียวๆฟ้าๆนะคะโบกมืออยู่ตรงนั้นนะคะวันนี้ซุ้มของไอลอมาทำอะไรคะคุณเอ๋ยคะ
วันนี้นะคะมี2อย่างที่หยิบยกมาชวนพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะทำด้วยกันค่ะอย่างแรกเลยเรามาร่วมกันเขียนจดหมายถึงเพื่อนๆของเราที่ยังติดอยู่ในเรือนจำค่ะ
อย่างที่เราบอกกันนะเนาะว่าตอนนี้นะคะก็ยังมีเพื่อนๆของเราหลายคนเนาะที่ยังอยู่ในเรือนจำถูกคุมขังเพียงเพราะว่าออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
แน่นอนค่ะและอีกหัวข้อหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องพูดว่าขับเคลื่อนมาตลอดขับเคลื่อนมาไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
วันนี้ไอลอมีหนังสือนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายมาตรา 112 มาขายด้วยค่ะทุกท่านคะในราคาปกนะคะวันนี้แค่200 บาทเท่านั้นค่ะรายได้ทุกบาททุกสตางค์นะคะจะขับเคลื่อนให้มีการแก้ไขมาตรานี้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะเดเตอร์คะ
ดังนั้นนะคะก็ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับไอลอเพื่อทำภารกิจสำคัญของพวกเราด้วย
อยู่เคียงข้างทุกการเคลื่อนไหวมาตลอดจริงๆนะคะ
ใช่วันนี้ซึ่งไอลอเนี่ยไม่ได้มาแค่ซุ้ม
ยังไง
ไม่ได้เอาซุ้มมาอย่างเดียวเอาคนมาปราศัยด้วย
ช่วยมากันทุกทางเลยทีเดียวนะคะแต่ก่อนที่จะส่งไปให้กับผู้ปราศัยของเราท่านไปนะคะท่านต่อไปนะคะผู้ปราศัยจากไอลอนะคะอยากจะขอวอร์มเสียงพ่อแม่พี่น้องนิดนึงค่ะแรปเตอร์
คุณพี่ค่ะ
แน่นอนนะคะถือว่าเป็นการละเล่นของเราเป็นประจำนะคะเมื่อเอ่ยพูดว่าประยุทธ์
ออกไป
ประยุทธ์
ออกไป
ประยุทธ์
ออกไป
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เป๋าจากไอลอค่ะ
ท่านครับทุกท่านครับ เพื่อนของผมและเพื่อนของทุกคน วันนี้อยู่ในเรือนจำอย่างน้อย8คน ไผ่จตุพัฒน์กุลรักษา อยู่เรือนจำมาแล้วรอบนี้25 วันติดโควิดอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ เพนกวิน ผลิตชีวรักษ์อยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เหมือนกันติดโควิดอยู่เรือนจำมาแล้วรวม25 วัน ไม้พานุพงษ์จาดนอกก็25 วันติดโควิดอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ พี่บอย ชาติชายแก่ดำ25 วันติดโควิดอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วยกัน ฟ้าพรหมสอน25 วันติดโควิดอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วยกัน รัชนนท์23 วันเคยติดมาก่อนแล้วหายแล้วมีภูมิเลยไม่ติดด้วยอยู่เรือนจำชั่วคราวรังสิตคนเดียว พี่อานนท์นำพา23 วันเคยติดมาแล้วหายแล้วตอนนี้ยังไม่ติดอยู่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง คุณเวหา23 วัน อยู่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง ทุกคนที่เอ่ยชื่อมา ไม่มีใครมีคำพิพากษาของศาลให้จำคุก บางคน ต้องคุมขังเพราะถูกตั้งข้อหามาตรา 112 และไม่ได้ประกันตัว บางคนถูกเพิกถอนประกันตัวเคยได้ประกันตัวไปแล้วถูกเพิกถอนประกันตัวกลับเข้าไปใหม่ บางคนไม่ได้ถูกข้อหา 112 แต่ถูกข้อหาจากการออกมาชุมนุม ทางการเมือง ทุกท่านครับ เราพูดคำว่า ปล่อยเพื่อนเรา มาหลายครั้งแล้ว เราพูดคำว่าปล่อยเพื่อนเรามาเป็นร้อยๆครั้งแล้ว ผมมาพูดบนเวทีที่นี่ที่นั่นที่โน่น กับคำว่าปล่อยเพื่อนเราพูดซ้ำๆซ้ำๆพอเสียงดังเขาก็ปล่อยออกมา พอเสียงเบาเขาก็เอากลับเข้าไปใหม่ พอเสียงดังใหม่ก็ให้ออกมาแป๊บหนึ่ง แล้วพอวันหนึ่งมีการชุมนุมมีการเคลื่อนไหวข้างนอกเขาก็เอากลับเข้าไปใหม่ ปล่อยเพื่อนเรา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 เบื่อหรือยังครับ ทุกท่านครับ รายชื่อที่กล่าวมา เพื่อนๆของเราที่อยู่ข้างในมา20 กว่าวัน ลองถามเขาว่า เฮ้ยไผ่สมมติเฮ้ยไผ่เดี๋ยวกูรณรงค์ให้มึงเอาไหม สมมติถามเขาว่าเพื่อน เดี๋ยวเราจัดกิจกรรมปล่อยเพื่อนเรานะ สองคนนี้จะตอบเหมือนกันแน่นอนเขาจะบอกว่าไม่ต้องทำแล้ว เขาพูดมาตั้งแต่ตอนเข้าไปครั้งที่แล้วตอนออกมาเขาก็พูด และตอนนี้เขายังพูดอยู่ เขาไม่ได้อยากเห็นกิจกรรมบอกให้ปล่อยตัวเขาแต่เขาอยากเห็นพวกเราสู้ต่อนะ ถ้าพวกเราไปถึงเป้าหมายได้ ถ้าไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาได้ ถ้าทวงประชาธิปไตยให้ประเทศนี้ได้ พวกเขายอมติดครับ แต่เราก็ยืนยันเหมือนเดิมเสมอมา ถ้าไปถึงเป้าหมายไปถึงชัยชนะ ยังมีคนอยู่ข้างในแปลว่านั่นไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงใช่ไหมครับ ทุกท่านครับเพื่อนของเราล้วนมีความฝัน ล้วนมีเป้าหมาย ทุกคนอยากเห็นสังคมไทยดีขึ้น ทุกคนอยากเห็นเรามีประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ทุกคนมีคนที่เขารัก ทุกคนมีคนที่รักเขา ระหว่างนี้เขาเอาตัวเขาไปอยู่ข้างใน เขาบอกให้พวกเราสู้ต่อไปไม่ต้องเป็นห่วงเขา แต่ยังมีพ่อแม่ของเขา ยังมีพี่น้องของเขา ยังมีคนรักของเขา ยังมีเพื่อนฝูงของเขาที่ต้องทนทุกข์ที่คนที่เขารักเข้าไปอยู่ในเรือนจำ20 วันโดยไม่รู้จะได้ประกันตัวเมื่อไหร่ ขอเสียงปรบมือยาวๆเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเพื่อนเราทุกคนที่ยังอยู่ข้างนอก ครอบครัวทุกคนยังรอความหวัง ยังรอลูกเขาออกมาและยังสู้อยู่กับพวกเราตรงนี้ขอเสียงปรบมือยาวๆครับ ขอบคุณครับ เราพูดกันมาหลายครั้งแล้วครับ กับกฎหมาย มาตราสำคัญที่ทำให้เพื่อนเราต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำครั้งแล้วครั้งเล่า คือกฎหมายมาตรา1 มันคือกฎหมายมาตรา1ทุกท่านครับกฎหมายมาตรา112ห้ามดูหมิ่นหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์รัชทายาทผู้สำเร็จราชการในโลก ใครฝ่าฝืนมีโทษจำคุก3 ถึง 15 ปี เป็นกฎหมายที่ห้ามการแสดงความคิดเห็น ที่ตั้งโทษเอาไว้สูงเทียบเท่ากับความผิดฐานตระเตรียมการกบฏ และโทษ3 ถึง 15 ปี สูงเท่ากับความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา คุณไหมฮะข้อหานี้ กับผู้กำกับโจ้เนี่ยฮะ เขาบอกว่าเขาทำให้คนตายเขาไม่ได้เจตนาเขาแค่จะรีดข้อมูลเขาไม่ได้อยากจะฆ่า ข้อหาของผู้กำกับโจ้ที่แกบอกว่าแกทำก็โทษ3 ถึง 15 ปี112ก็โทษ35 ปี3 ถึง 15 ปี กลายเป็นเพื่อนของเราทุกคน ที่อยู่ในเรือนจำเพราะออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย กำลังถูกตั้งข้อหาที่มีโทษสูงเท่ากับผู้กำกับโจ้มันจะไปใช่ไหมครับ ใครจะมาบอกว่า กฎหมายมาตรา 112 เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย เป็นวัฒนธรรมสำคัญที่ประเทศไทยไม่ต้องเหมือนใครในโลก ขอโทษเถอะย้อนไปดูประวัติศาสตร์สักหน่อย เมื่อก่อนสมัยอดีตมันโทษสูงขนาดนี้ที่ไหนมันไม่ใช่ครับ เมื่อก่อนโทษก็ไม่ได้สูงขนาดนี้ สาเหตุที่โทษมาเป็น3 ถึง 15 ปี ก็เพราะว่าคณะรัฐประหารปี 2519 ใช้ประกาศคณะปฏิวัติยึดอำนาจเสร็จแล้วออกประกาศคณะปฏิวัติทำให้โทษมันสูงขนาดนี้ สมัยก่อน การวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์
ก็ผมไลฟ์รวมแล้วประมาณ 20นาที
มาตรา 112 โทษน้อยกว่านี้และยังมีข้อยกเว้น
นะครับ ผมจะลงคลิปให้พี่น้องประชาชน
สำหรับการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตภายใต้รัฐธรรมนูญสามารถทำได้
จะได้ รับชมในคลิปต่อนะครับ
ดังนั้นมาตรา 112 ที่มีอยู่ทุกวันนี้ จึงเป็นมรดกคณะรัฐประหารอย่างหนึ่ง และเป็นกฎหมายที่มีปัญหา
ก็ขอขอบคุณทุกท่านอย่าลืมนะครับ
และเป็นอุปสรรคกับการเคลื่อนไหว
ผมจะเปิดช่องของผมโดยช่องศักดินาเสื้อแดงนะครับ
และเป็นอุปสรรคกับการสร้างความรู้ความเข้าใจ
ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องการเมืองเรื่องสังคมประเทศไทยในปัจจุบัน
กดกระดิ่งนะครับ
ถ้าเราพูดว่าปล่อยเพื่อนเราอีก
จะได้ สั่นเตือนเวลาผมลงคลิปไปนะครับ
ถ้าเราพูดว่าปล่อยเพื่อนเราไปเรื่อย
ท่านจะได้รับทราบแล้วก็จะได้ชมนะครับในคลิปศักดินาเสื้อแดง วันนี้ขอขอบคุณและกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ